สวัสดีครับผมบ่าวจ่อยเขยสกลพี่น้อง ก็ เพิ่งได้มาหน้าเลยพี่น้องเด้อ <laughs> ก็ว่าสิพามายามมัน รอบแล้วพี่น้อง หลังจากที่ ก็ยากกับงานครับ พี่ชายเสียครับพี่น้อง เสียก็ประมาณ นี่แหละเพิ่งแล้วงานครับ ก็บ่ได้มายามรอบตั้งหลายมื้อแล้วพี่น้อง ยามรอบยามไส้ครับ <laughs> แต่พอก็บ่ได้มายาม ผมก็เลย มื้อนี้พอดีแล้วการแล้วงานพี่น้องก็เลย ว่าสิมา พาพี่พาน้องมาเบิ่งมายามนี่แหละครับ มันสิเป็นจั่งใดมาสิ ให้มันถือมันก็สิเน่าสิหยังไปพุ่นละผมว่า <laughs> ไปนี่มาพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งไอ้ คู่สานี่ก่อนครับ นี่เบิ่งเขาเบิ่งหลังนี่แล้วก็ไอ้ปากท่อนั่นคือเก่าแล้วพี่น้องหม่องเก่าแล้วครับใส่ไปหม่องเก่านี่ หม่องให้หน้าครับ ปากสานี่ แล้วก็ถ้าพอเราก็สิหาเบิ่งน้ำห้องน้ำหยังถาครับ แล้วก็ค่อยสิลงไป ห้วยใหญ่อ่า ครับ ไปเดี๋ยวเบิ่งกันพี่น้อง คันถือกะ จักสิเป็นจั่งไดล่ะก็เบิ่งกันครับ มันสิเป็นรูปแบบใด นี่น้ำก็เริ่มท่วมรอบหลายแล้วพี่น้องนี่ เห็นบ่ ถ้าเราใส่ลักษณะนี่มัน ปลาสิบ่ตายพี่น้องแต่รอบปลายมันโผล่มานิดนึงอะมันจะมีอากาศหายใจอยู่แต่มันติดติดนี่ ก็บ่ตายครับ <laughs> ถ้า เกิดว่ามัน น้ำท่วมจอมมันแล้วก็ ตายแน่นอนพี่น้องไปเดี๋ยวลุ้นกันเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ลองเบิ่งพี่น้อง เป็นไง อ้าว โอ้หนึ่งตัวครับผมพี่น้อง หมานแล้วครับ <laughs> ตัวแรกแง่หมานพี่น้องปุ่นนะ หนึ่งตัว อ๋อผมยังคงหมานคือเก่าเลยพี่น้องเอ้ยปุ่นนะ ขออนุญาตกันครับ นี่ ครับแต่ตัวหนึ่งครับ หมานี่คือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยหลังแรกก็ได้ ไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งปากท่อแล้วพี่น้อง ก็ว่ากันครับผม แล้วเราก็จะได้เข้าไปทางในไปละ เป็นรุ่นกันครับ รุ่นกันเบิ่งพี่น้องปากท่อครับ หลังปากท่อนี่ เป็นไง คิดว่าน่าจะมีแต่ปลาหน่อยละพี่น้องปลาใหญ่คือสิบ่มีดอก ผมมา นี่ คิดว่าจะมีแต่ปลาหน่อยละเอ้าเดี๋ยวเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นกัน เบิ่งเลย โอ้งูตายพี่น้องเอ้ย เดือดตัวนึงงูตายพร้อม งูตายใส่ สรุปบ่ได้ตัวเลยพี่น้องเด้อหลังนี้ครับ <laughs> ถืองูป่าครับ น้ำเข้าที่ผมตัดไว้ก็ใกล้แน่ครับน้ำก็เริ่มมีมาแล้วพี่น้องเอ้ย ไปเดี๋ยวไปลุ้นกันทางในพุ่นพี่น้อง เบิ่งกันครับ เดี๋ยวเบิ่งครับ ใส่ไว้นี่ ได้พอ ครับเรายามทางในพี่น้อง เดี๋ยวค่อยว่ากันเบิ่งทางปิดกัน โอ้ <laughs> อ่าน้ำ น้ำขึ้นสูงแล้วพี่น้องเอ้ยพูดนะ น้ำขึ้นสูงแล้วครับท่วมแล้ว ท่วมเพียกแล้วพี่น้อง พูดนะ โอ้ ยานได้ลงมุดเอาอยู่เลยพี่น้องเอ้ยพูดนะ ท่วมไป รอบท่วมใส่ในไปเลย น้ำก็เริ่มมาเลยพี่น้องเด้อแต่ฝนน่ะบ่อยากดีปานใดดอก ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่งกันหลังนี้เราสิใส่ไปบ่ ใส่ไปหม่องเก่าบ่หลัง เฮ้ยเรายามแล้วบ่ โอ้ห้อยเรายามไปแล้วพี่น้อง นี่หลังนี่ ห้อยเรายามแล้วไปเดี๋ยวไปตาลงหม่องใหญ่ไปแล้วพี่น้องให้เราไปยามซุมันก่อน ค่อยว่ากันครับเนี่ย เดี๋ยวเบิ่งเราได้ปะ ได้ปะ บ่เน่าบ่
โอ้น้ำมันท่วม
บ่
ถ้าน้ำท่วมมันก็เน่าแล้ว
โอ้คือเพียงแต่บ่มีฮอดปลาไหลบ่ โอ้ ตาแต่ว่า โอ้ฮอดปลาไหลครับ ปลาไหล <laughs> มีฮอดปลาไหล มีถุงสำรองอยู่ นี่ไปนะ
มาก็มา
หึ
มาก็น่ะกระปู
อืมเดี๋ยวค่อยมาเลือกลงยาม เดี๋ยวค่อยลงน้ำอยู่บ่เฮ้ยบ่ต้อง เออเดี๋ยวค่อย หลายบ่แล้ววะ จักหลัง รอบนะ
หอยเทิงใบไม้อาทูลูก
ปลดกับประหลาดพี่น้อง ยุ่งกันหลายหลาย ดูดยามสิอยู่บ่
กดตัวนึงตลาดตัวนึง ตลาดสองตัว
อืม นี่
มีแต่ง่าขึ้นเพิ่นเนี่ยมันนั่นจริง
น้ำเลิกพี่น้องต้องได้มุดครับ <laughs> ก็ยามไปสองหลังแล้วพี่น้องก็ คือว่าละอีกไนี่ ได้ปลาลดประหลาดมาจะได้แล้วว่ะประหลาดบ่หลายตัวดอกพี่น้องเดี๋ยวค่อยเบิ่งกันครับ กำลังมุดอยู่ มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องหลังที่สามครับมุดลงไปแล้ว <laughs> มาแล้วพี่น้องได้บ่ เงี้ยหลาย ลงขามเทฟังผลครับ เทนี่ไปเลิก
โอ้ประหลาดเลย
โอ้
ประหลาดที่เก่า
บ่
แน่ แน่มีแต่ประหลาดเลย
บ่เอาก็ดีตัว
ประหลาดสาม
<laughs>
ประหลาดสามสี่ตัว
อืม
โอ้
เขาท่า
ตัว สองตัวสามตัว
เป็นตัวตัวงามเลยล่ะ
ตั้งประหลาดตั้งสามสี่ตัว
บ่
แน่มีแตะกลางแบบนี้
สามสี่ตัว พี่น้องสามหลังแล้วครับ เดี๋ยวหลังสุดท้ายแล้วพี่น้องอยู่ซื้อนี่แล้วก็กับรอบครับรอบอยู่ประมาณนี้ นี่รอบอยู่ใกล้ๆพี่น้อง อ้าวพี่น้องเดี๋ยวเราใส่หลังสุดท้ายแล้วก็สิ ไม่ยามหลังเนี่ยครับพี่ ใส่หลังใส่หลังนั่นน่ะ
ลงมายืนนี่นี่ ยืนนี่นั่งเหยียบไปอยู่
โอ้ อืม
นี่
นี่ นี่ปะ
นี่ ไปพัวอยู่จริงนะ งามยังไงมัน
โอ้ยมันตัวใหญ่อีปูกันเลย
จกนะ บ่มี เอ้ยปวดมืออาดผู้ลูก
บ่มีปะ
ขอให้อาดผู้นะ สองตัวน้อยบ่มัน ให้อัดง่า
มิด <laughs> ป่าว่าแลนเหรอ
บนเนี่ย
ได้ซ้ำนี่แหละ เดี๋ยวไปคัดแยกไป คัดแยกโอ้มีอดกบตัวนี่ หลายหลาย ตัวนี้ กบมันตาย อุ้ยอุ้ย แต่ถุงเขียวเนี่ยของข่อยไหม โอ้ปลา ประหลาด นี่ กระทิงครับ สวยเลย โอ้ได้ดำ หลายตัวตัวนี้ สี่ห้าตัวตัวนี้ เออสวยงามเลย ว้า เป็นครับว้าที่ได้รอบ เห็นนะ ว้าสอง งาม ดี สวยงาม โอ้ นี่ครับ อะไรก็ได้ ประมาณโลหรือสองโลละ ผลงานครับนี่ ปูพร้อม <laughs> เอา เจ้าเราพี่น้องมันครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับผม